สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กันด้วยนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนกันนะคะ ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะไปดูที่ผลเมื่อวานนี้แล้วก็ดูตัวเลขของอ่าแนวทางวันนี้เลยนะคะ เริ่มต้นที่ลาวทีวีนะคะลาวทีวีได้ที่รูดสีนะคะ ใครรูดสีก็ยินดีด้วยนะคะ ส่วนสายเจาะแอดก็ขออภัยด้วยนะคะ สายเจาะเราไม่มาเนาะ นะคะ ส่วนวันนี้นะคะ ตัวเลขก็มีเด่นแปดและเด่นเก้าใครชอบแปดรูดแปดใครชอบเก้ารูดเก้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ส่วนลาวสตาร์ของเราเมื่อวานนี้เข้าที่สองเจ็ดนะคะ แอดให้ไปที่เจ็ดสองเน้นๆเลยนะคะ ดีใจสำหรับสายเจาะนะคะ เมื่อวานนี้เนาะ วันนี้ก็ได้ที่เด่นหกและเด่นที่เจ็ดนะคะ ตัวเลขก็ให้แนวทางละหกคู่นะคะ วันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆละกันเนาะ ใครไม่ชอบตัวที่แอดเจาะให้ก็ลองหยิบตัวเด่นนะคะ ไปจับกับตัวเลขที่ชื่นชอบกันได้เลยเนาะสำหรับใครที่ทุนน้อยนะคะ ไม่อยากจะวิ่งจะรูดเนาะชอบที่ตัวไหนก็ลองหยิบยกไปดูนะคะแอดก็ให้แค่แนวทางเนาะว่าน่าจะมาที่เด่นตัวไหนกันดีเนาะนะคะ ก็ขอให้เข้าขอให้โดนละกันนะคะ แคปหน้าจอกันไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อที่แนวทางต่อไปนะคะ แนวทางต่อไปก็จะเป็นที่ฮานอยนะคะ เมื่อวานฮานอยก็ลุ้นขี้แตกขี้แตนนะคะ โอ้ยเนาะ นะคะลุ้นขี้แตกขี้แตนไปได้ที่แนวทางรอบสุดท้ายนะคะ วี ไอ พี สี่แปดแปดสี่ ตัวเน้นๆนะคะ เนาะก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่ตามจนถึงเงือกเฮือกสุดท้ายเนาะเพื่อนๆจ๋าเฮือกสุดท้ายเนาะนะคะ ก็ขออภัยเนาะเข้าน้อยคู่มากเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ส่วนอรอบอปกติไหมนะคะ ปกติได้ที่รูดสองนะคะสองแปดแอดไม่มีแอดมีสองสี่นะคะสองหกนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งสองอะไรจำไม่ได้นะคะ ก็ขออภัยด้วยเนาะนะคะ ก็ได้ที่รูดสองกันไปนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ใครชื่นชอบใครเห็นตัวเลขแล้วชอบก็ตามกันนะคะ ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านเนาะ ส่วนลาว วี ไอ พี เมื่อวานนี้นะคะลาว วี ไอ พี เข้าที่รูดห้านะคะ วิ่งรูดเข้าดีมากนะคะ วิ่งรูดเนาะนะคะ ส่วนตัวเจาะเราไม่มานะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ อ้าววันนี้ตัวเลขก็อยู่ในกระดานนี้แหละชื่นชอบแคปหน้าจอกันจ้า เดี๋ยวเราไปที่แนวทางสุดท้ายกันนะคะ ในคลิปนี้เราจะมีแนวทางด้วยกันห้าแนวทางนะคะใครชื่นชอบที่แนวทางไหนก็ลองตามที่แนวทางนั้นละกันเนาะหรือจะตามทุกแนวทางก็ได้นะคะ ดูว่าวันแต่ละวันจะได้ค่าขนมไหมนะคะ ถ้าตามทุกแนวทางนะคะ ลาวสตาร์วีนะคะ เมื่อวานหลุดแอดก็ขออภัยด้วยนะคะ ขออภัยด้วยกับใครที่นำลาวสตาร์ไป อ่าเป็นแนวทางเนาะวันนี้ขอให้เฮงเฮงปังปังๆนะคะ ขอให้เข้าขอให้โดนเด้อนะคะหกกับเก้าตัวตัวเดียวกันอย่าลืมกลับหัวกันด้วยทุกครั้งนะคะ อ่าสมาชิกใหม่นะคะ ฝากถึงท่านสมาชิกใหม่เนาะถ้าเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และก็ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าเกิดว่าเข้ามารอบแรกแล้วตัวเลขหลุดก็อย่าทิ้งกันไปไหนนะคะ เพราะว่าตัวเลขแอดก็ค่อนข้างเข้าบ่อยมากนะคะ ก็อยากจะให้พี่ๆเพื่อนได้ได้รับทรัพย์กันเนาะนะคะ ยังไงก็สมาชิกใหม่ถ้า อยากรู้ว่าเข้าดีไม่ดีก็ลองย้อนหลังดูแล้วกันนะคะ ย้อนหลังดูเนาะนะคะ อ่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในวันนี้นะคะ เดี๋ยวแอดลงลาวพัฒนาให้ด้วยเช่นกันเนาะนะคะ อ่าขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในแนวทางต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ